รอบรู้เรื่องราวสุขภาวะในห้องนอน แบบฟังง่ายได้ความรู้ กับรายการเรื่องบนเตียงกับนายหมอนข้าง
สวัสดีครับพี่ส้ม ไปไหนมาเนี่ย
ก็มาเดินห้างซื้อของเข้าบ้านนี่แหละมาใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus
<laughs> เห็นเดินยิ้มมาด้วย เจออะไรดี
ก็แวะดูดวงตรงบันไดเลื่อนแม่แห่หมอดูแม่นจริง แค่บอกท่านอนหมอก็ทายนิสัยถูกด้วย
ใช่พี่ส้ม เมืองนอกเขามีการวิจัยนิสัยจากท่านอนมาแล้ว
อ้าวเหรอ แล้วมีท่านอนแบบไหนบ้างล่ะ
งั้นมา ถ้าอยากรู้ต้องมาฟังรายการเรื่องบนเตียง ตอน 6 ท่านอนบอกนิสัยกันเลย
คุณกำลังฟัง prd7podcast
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบนเตียงกับผมนายหมอนข้างนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มนะฮะทาง prd7 Podcast เรื่องดีๆมีทุกวันแค่ฟัง prd7 Podcast นะครับเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ prd7 Podcast นะครับแล้วก็ มีหลากหลายช่องทางนะฮะแต่ละสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยก็อาจจะเอาไปลงนะครับในเพจหรือว่าใน Spotify ของแต่ละสถานีได้เช่นเดียวกันแต่ว่าหลักๆนะฮะก็รับชมต้นทางนะครับเปิด YouTube พิมพ์ Channel prd7 Podcast ได้เลยมีรายการอื่นๆอีกรวมแล้ว11รายการ วันนี้เรื่องบนเตียงนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของท่านอน เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านอนเนี่ยบอกนิสัยได้ด้วยนะคือ EP ก่อนๆเนี่ยจะเป็นข้อมูลว่าท่านอนเนี่ยสามารถแก้อาการ ปวดหลังนะครับแก้อาการกรดไหลย้อนปวดประจำเดือนอะไรก็ได้นะครับคือถ้านอนผิดท่าเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อร่างกาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าท่านอนเนี่ยสามารถบอกนิสัยได้ด้วยนะ นะครับแล้วก็จริงๆสามารถทำนายสุขภาพได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย สุขภาพการนอนอริยบถของการนอนเนี่ย มันก็มีความสำคัญอันนี้ไม่ใช่ว่าคนไทยเราทำกันเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามีศาสตราจารย์ผู้อำนวยการแห่งสถาบัน Sleep Assessment นะครับ and Advisory Service นะครับ ของอเมริกาเลยนะเขาไปสำรวจโดยการนะครับไปวิจัยคนถึง 1,000 คนเลยนะฮะ 1,000 คน ว่าแต่ละคนเนี่ยมีท่านอนยังไง และแต่ละท่านอนเนี่ย มีลักษณะนิสัยอย่างไรรวมถึง ยังสามารถที่จะบอกถึงสุขภาพของแต่ละคนได้ด้วย อันนี้น่าสนใจนะคือ เราหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบและอาจจะไม่ความสำคัญ คือแต่ละคนก็จะมีท่านอนเรียกว่าท่าคลาสสิกที่ทำให้หลับได้ อย่างผมเนี่ย ถ้าเอานอนแบบเป็นกิจจลักษณะเลยนะ นอนหงายเนี่ยนอนไม่หลับไอ้นอนคว่ำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอ่ะไม่นอนอยู่แล้วนะครับนอนหงายนี่ยังไงนอนไม่หลับนะแต่ต้องนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาได้หมดนะจริงๆแล้วนะครับแต่ก็ยอมรับว่า มีบางช่วงเนี่ยนอนตะแคงซ้ายไม่ได้ นะครับมันรู้สึกปวดบริเวณซี่โครงสีข้างนี่แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะเคยนำเสนอไปแล้วว่า เคยฟังคุณมยุรา ธนบุตรนะมยุราเสวตศิลานี่แหละนะครับบอกว่าเคยสัมภาษณ์ว่าเขาจะไม่นอนตะแคงเลยนะเขาจะนอนหงายมาตลอดชีวิตเลยเพื่อให้หน้าเนี่ยไม่เป็นริ้วรอยไม่ยับเอาว่างั้นเถอะเพราะหลายคนคงเห็นนะเวลาตื่นนอนโอ้โหหน้ายับมากเวลานอนตะแคงยับไปกับหมอนเนี่ยเพราะฉะนั้นบางคนนะเขาก็จะหลายทุกคนแหละก็จะมีท่านอนที่แตกต่างกัน และ แต่ละท่านอน มันบอกนิสัยครับท่านผู้ฟังครับอันนี้น่าสนใจมากและ เราไม่ได้คิดเอง นะครับมีศาสตราจารย์ที่เขาเปิดสถาบันเกี่ยวกับเรื่องการนอนนี่แหละนะครับแล้วก็ ให้คำแนะนำ เรื่องสุขภาพการนอนหลับการพักผ่อน เขาวิจัยมาเลย ท่านอนแรกนะครับเรียกว่า free fall ก็คือท่าสภาวะดิ่งทิ้ง นะฮะดิ่งทิ้งคือพูดง่ายๆก็คือนอนคว่ำ โดยมือทั้งสองข้างเนี่ยยกขึ้น วางไว้บนหมอนด้วยนะ และศีรษะหันไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นอนคว่ำมาว่างั้นเถอะแต่มันจะนอนคว่ำมันก็มีหลายท่าใช่ไหมครับอันนี้นอนคว่ำก็คือแล้วก็ ยกมือสองข้างเนี่ย ไว้เหนือศีรษะเลยก็คืออยู่บนหมอนด้วยแล้วก็หน้าเราเนี่ยจะหันซ้ายหันขวาก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง ทิ้งหน้าคว่ำลงไปกับหมอนนะนอนหันซ้ายขวาแต่ว่ามือเนี่ย ยกขึ้นมาข้างบนอีกอยู่บนหมอนด้วยนี่เขาเรียกว่า ท่า free fall ก็คือ สภาวะดิ่งทิ้ง เขาบอกว่าคนที่นอนท่านี้เป็นประจำเนี่ยนะแสดงว่ามักจะเป็นกลุ่มคนที่มีบุคลิกเปิดตัว ชอบออกไปสังสรรค์กับคนอื่น ชอบเข้าสังคม และมีบุคลิกหุนหันพลันแล่นด้วย ใจร้อนว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภายนอกเนี่ย อาจจะดูกล้าไม่กลัวใคร แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนรอบข้าง นะครับและมักจะเก็บคำพูดคนอื่นมาคิดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความ ย้อนแย้งกันอยู่ ผมคิดว่าเหมือนคนเนี่ยเวลาไปเจอใครแล้วยืนกอดอกเนี่ยโดยหลักจิตวิทยาเนี่ยก็หมายความว่ายังมีความเกรง นะครับยังมีความรู้สึก ไม่ปลอดภัย นะเลยต้อง กอดอกแต่ถ้าใครยืนพูดคนอื่นแล้วเอามือ ไพล่หลังเนี้ยแสดงว่าเนี่ยเป็นคนมั่นใจและไม่กลัวแล้ว มีความมั่นใจว่าปลอดภัยเช่นเดียวกันถ้านอนแบบนี้คือยกมือขึ้นเหนือหัวเลยแล้วก็นอนคว่ำลงไป นะครับอย่างเงี้ยสภาวะดิ่งทิ้ง free fall เนี่ยนะครับ บุคลิกเปิดตัวเลย นะครับชอบไปสังสรรค์กับคนอื่นชอบเข้าสังคม แต่ว่าหุนหันพลันแล่น ใครบ้างครับที่ชอบนอนท่านี้ลองดูใช่หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับถึงจะเป็นคนหุนหันพลันแล่น นะครับชอบเข้าสังคม แต่ก็มักจะเอาคำพูดคนอื่นเก็บมาคิด เก็บมาใส่ใจนี่เห็นไหมฮะ และคนที่นอนท่าสภาวะดิ่งตัวนอนคว่ำเนี่ยนะฮะแล้วก็ยกมือขึ้นเนี่ยนะ free fall เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ท่านอนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อสุขภาพในระบบการย่อยอาหารมันจะย่อยอาหารได้ดีขึ้น คือหลายคนก็คงทราบแหละสมมติว่าเรา เพิ่งทานอาหารใหม่ๆแล้วไปนอนเลยเพราะนอนหงายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ กรดไหลย้อนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนอนคว่ำก็บอกว่ามันจะช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีนะนี่คือข้อดี ของท่านอนคว่ำแล้วก็ยกมือขึ้น นะครับอยู่เหนือศีรษะนะครับคือมือกับศีรษะก็อยู่บนหมอนหมดเลยว่างั้นเถอะนะครับบางคนถ้าเกิดนอนคว่ำแล้วเอามือไว้ข้างลำตัวอันนี้ยังไม่ใช่นะท่านี้คือนอนคว่ำนะครับศีรษะจะหันซ้ายหันขวาก็ได้แล้วก็เอามือชูมือไว้ข้างบนอยู่บนหมอนด้วย ถ้าสภาวะดิ่งทิ้ง free fall นะครับ เป็นคนเปิดเผยชอบเข้าสังคม บุคลิกหุนหันพลันแล่นแต่ก็มักจะเอาคำพูดคนอื่นมาคิดแต่มีข้อดีคือ ส่งผลดีต่อระบบการย่อยอาหารของเราครับ
คุณกำลังฟัง prd7podcast
ท่านอนต่อมาครับเขาเรียกว่าท่าฟีตัสนะครับก็คือท่านอนที่เรางอตัวหรือว่าขดตัวนอนนั่นเองนะครับถือเป็นท่านอนที่ คนส่วนใหญ่บนโลกเนี่ย มักจะนอนท่านี้นะครับจากการทดลองของสถาบันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าผู้เข้าร่วมทดลองเนี่ย 1,000 คนเนี่ยนอนท่านี้ถ้า 41% ก็คือพูดง่ายลักษณะนอนตะแคงนั่นแหละนะครับแต่เป็นการนอนตะแคงที่นะครับงอเข่าขึ้นมานะครับเหมือนกับเวลาเรานอนเหมาะ กอดหมอนข้างอย่างนั้นเลยแต่ว่าลักษณะนี้คือไม่มีหมอนข้างเนี่ยนะครับท่านอนเงี้ยนะครับหรือจะนอนกอดหมอนข้างก็ได้นี่แหละนะครับงอตัวขดตัวนอนตะแคงท่านี้เป็นท่าที่ คนใช้มากที่สุดนะครับแล้วก็ท่าฟีตัสเนี่ยก็เหมือนท่าที่ทารกที่อยู่ในครรภ์ก็จะนอนท่านี้แหละนะครับ คนส่วนใหญ่บนโลกนอนท่านี้เขาบอกว่าคนที่นอนงอตัวหรือว่าขดตัวเนี่ยจะดูเป็นผู้ที่เข้มแข็งภายใน นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆเป็นคนขี้อาย อ่อนไหวต่อความรู้สึก นะครับนอกจากนี้คนกลุ่มนี้มักจะต้องใช้เวลาในการเข้าหาผู้อื่น ลองดูว่า เหมือนเราไหม <laughs> ท่าฟีตัสนะครับอาจจะดูเข้มแข็งแต่จริงๆข้างในเนี่ย เป็นคนขี้อายอ่ะ แล้วก็อ่อนไหวต่อความรู้สึก แล้วก็ จะใช้เวลาในการเข้าหาคนอื่น จะไม่เป็นคนแบบ friendly เหมือนกับท่าแรกนะ free fall เนี่ยนะครับแต่ท่านี้ฟีตัสเนี่ยนะครับจะใช้เวลาหน่อย นะครับและการนอนตะแคงแล้วก็กอดตัวเองเขาเรียกว่าท่ากอดตัวเองนะท่าฟีตัสเนี่ยนะครับการนอนงอตัวขดตัวเนี่ยนะครับนอนตะแคงเนี่ยท่านี้จะได้ประโยชน์หากนอนถูกด้าน แนะนำให้งอตัวไปด้านขวานะ เพราะหากงอตัวไปด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการไปบีบอาจจะอวัยวะที่สำคัญเช่นกระเพาะอาหารและก็ปอดได้สำคัญคือกระเพาะนี่แหละนะมันจะมี เวลาโค้งงออยู่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลานอนตะแคงงอตัวขดตัวเนี่ยให้นอนตะแคงขวาว่างั้นเถอะนะนี่คือท่ากอดตัวเองนอนตะแคงแล้วนะครับ งอแขนเข้ามาใกล้ลำตัว ยกเข่าขึ้นลักษณะคือกอดหมอนข้างเงี้ยนี่คือท่าฟีตัส ฟีตัสนี่แปลว่าทารกในครรภ์นะครับก็คือท่ากอดตัวเองคนส่วนใหญ่ บนโลกนอนท่านี้นะครับ นอนให้ถูกต้องมันก็มีประโยชน์แต่ถ้านอนผิดท่าเนี่ยมันจะส่งผลต่อตับกระเพาะอาหารและก็ปอดได้เพราะมันจะมีการกดทับนะครับคนส่วนใหญ่นอนท่านี้อยู่แล้วนะฮะท่าต่อมาครับเรียกว่า the log เป็นท่าตะแคง planking เมื่อสักครู่เนี่ย ท่ากอดตัวเองหรือฟีตัสเนี่ยนะครับก็นอนตะแคงแต่อย่างที่บอกครับงอแขน ยกเข่าขึ้นมา แต่พอท่า the log เนี่ยนะครับท่าตะแคง planking เนี่ยลักษณะคือนอนหันข้าง แต่แขนทั้งสองข้างเนี่ยอยู่ข้างลำตัวเห็นไหมครับ ถ้างอตัวเนี่ยนะครับหรือว่าถ้ากอดตัวเองเนี่ย ลักษณะก็คือ แขนทั้งสองข้างเนี่ยจะยกขึ้นมาบริเวณหน้าอกงออยู่ แล้วก็เข่าก็งอแต่ ถ้า planking เนี่ย แขนทั้งสองข้างเนี่ยดันไปอยู่ข้างๆลำตัวและขานี้ก็ค่อนข้างจะยืดหน่อย ไม่ได้งอขึ้นมาเหมือนลักษณะมาเกยหมอนข้างเงี้ยนะครับ เขาบอกคนที่นอนท่าหันข้างโดยแขนทั้งสองข้างยังอยู่ข้างลำตัวเนี่ยนะครับ มักจะเป็นคนเข้าสังคมเลยเป็นคนง่ายๆสบายๆนอนท่าไหนก็หลับแบบว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่านิสัยคนเหล่านี้ ก็จะมีปัญหาคือเชื่อคนง่าย ขนาดคนแปลกหน้าก็ยังไปเชื่อเนี่ยก็จะทำให้เสียใจภายหลังได้ คือถ้าคนหลับท่านี้แสดงว่าเหมือนกับ นอนแบบเล่นๆหลับกลางวันดูทีวีเผลอ เอียงซ้ายเอียงขวาก็หลับได้เงี้ยแสดงว่าคนที่นอนท่านี้เป็นประจำเนี่ยเป็นคนง่ายๆ สบายๆ นะฮะชอบเข้าสังคมแต่ ข้อเสียนะ เชื่อใจคนง่ายมากเกินไป นะเสียใจภายหลังได้นะครับท่านี้นะครับท่าเดอะล็อกเนี่ยท่าตะแคง planking เนี่ยนะครับ จะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยเหยียดตรง ไม่โค้งงอ ซึ่งก็จะช่วยบรรเทา ความเจ็บปวดบริเวณหลังได้ใครที่ ปวดหลังหลังแอ่นเนี่ยนะครับพอนอนท่านี้กระดูกมันจะเหยียดตรงนะไม่โค้งงอ นะครับแต่ก็ต้องดูว่าปวดหลังจากอะไรด้วยนะครับแต่นะครับก็สามารถช่วยบรรเทาความเจ็บปวดบริเวณหลังได้ ก็ลองดูครับว่าเวลาท่านนอนเนี่ยท่านนอนด้วยท่าตะแคงแบบไหน นะครับถ้านอนตะแคงแล้ว นะครับยกเข่าขึ้นมา เอาแขนขึ้นมาอยู่บริเวณลำตัวหน้าอกแถวหน้าอกเนี่ยอันนี้ก็ท่ากอดตัวเอง แต่ถ้านอนตะแคงแล้วแขนยังอยู่ข้างลำตัวเลยเนี่ยอันนี้ท่าตะแคง planking นะครับ อีกท่าหนึ่งนะก็เป็นนอนตะแคงหันข้างเหมือนกันเขาเรียกว่าท่าเจเนอร์ท่าอ้อมกอดรัก นะครับก็คือพูดง่าย แขนทั้งสองข้างเนี่ยจะเหยียดออกนะครับย้ำนะความแตกต่างท่าแรกเนี่ยฟีตัสเนี่ยถ้ากอดตัวเองเนี่ย ถ้าเด็กทารกในครรภ์ก็คือยกแขนขึ้นมาอยู่ข้างอยู่แถวหน้าอกงอเข่าเหมือนเกยหมอนข้างเนี่ยนะครับ ตะแคง planking เนี่ย ขาค่อนข้างจะเหยียดตรงหน่อยแขนอยู่แนบลำตัวเลยแต่พอถ้าอ้อมกอดรักเนี่ยนะครับแขนทั้งสองข้างนี่จะเหยียดออกไปข้างหน้าเหมือนกำลังกอดใครอยู่ขาก็ ยืดตรงหน่อยๆนะครับถ้านอนท่านี้เขาบอกว่า ถึงแม้จะเป็นผู้ที่ชอบเปิดรับกับสิ่งใหม่ๆแต่ก็ยังมีความสงสัย มีความไม่เชื่อใจแฝงอยู่ อีกทั้ง จะใช้เวลาในการตัดสินใจค่อนข้างนาน เพราะมักจะวัดถึงข้อดีข้อเสียซ้ำไปซ้ำมาประกอบการตัดสินใจ นะครับ คือนะครับอาจจะชอบเปิดรับอะไรใหม่ๆนะแต่ในใจเนี่ย จะมีข้อสงสัย มีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่เพราะฉะนั้นเป็นคนที่เวลาจะตัดสินใจอะไรนาน จะซื้ออะไรทีนี้คิดหน้าคิดหลังเอ๊ะ ซื้อที่นี่ หรือเดี๋ยวไปซื้อแอปนู้แอปนี้ซื้อออนไลน์เอ๊ะเขากำลังไลฟ์สดอะไรถูกกันคิดนาน จนสุดท้าย ของหมดหมดตะกร้าแล้ว <laughs> ปักตะกร้าอยู่เนี่ยคิดแล้วคิดอีกก็ไม่รู้เป็นคนคิดนาน นะฮะเพราะฉะนั้น ดูว่าเอ๊ะถ้าท่านเนี่ย นอนท่านี้จริงหรือเปล่า ประโยชน์ของการนอนท่านี้นะครับถ้าอ้อมกอดรักเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าการนอนหันข้างเนี่ยจะบรรเทาอาการกรดไหลย้อนและภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ นะครับก็พูดง่ายๆว่าคนที่นอนกรนเนี่ยนอนท่านี้มันจะช่วยให้ กรนเบาลงนะครับและแก้ไขปัญหากรดไหลย้อนได้ นี่คือ3ท่าของการท่านอนตะแคงนะ ถ้ากอดตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นคนที่ ดูภายนอกเข้มแข็งแต่ภายในในขี้อายอ่อนไหวใช้เวลาในการเข้าถึงผู้อื่น ถ้าตะแคงแพงกิ้งเนี่ยนะครับท่านี้ก็ชอบเข้าสังคมเป็นคนง่ายๆเชื่อคนง่าย แต่พอท่าก้มอ้อมกอดรักเนี่ย นะครับจะเป็นคนขี้สงสัย นะครับแล้วก็เป็นคนใช้เวลาในการตัดสินใจอะไรนานเห็นไหมครับนี่ข้อแตกต่างลักษณะนิสัย ที่ศาสตราจารย์ของต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาไปวิจัย นะครับ จากคนที่นอนหลับ1,000 คนนี่นะฮะ ดูว่าตรงกับท่านแค่ไหนครับ
เรื่องบนเตียง
ป้าข้างบ้าน
บุพการีที่เคารพ
ลับลมคมไทย
เอาดีเข้าตัว
จันเจ้าขา
เกษตรเงินล้าน
ช่างประจำบ้าน
อังกฤษติดปาก
ฟังจีนไปด้วยกัน
และคนคุยข่าวพอดแคสต์
11 รายการใหม่ที่น่าฟังทั้งนั้น
แล้วจะฟังได้ทางไหนเนี่ย
ก็เปิด YouTube แล้วไปฟังที่ช่อง prd7podcast เริ่ม 1 สิงหาคมเป็นต้นไป ต้องติดตามฟังให้ได้นะทุกคน
เรื่องดีๆ มีทุกวันแค่ฟัง prd7podcast
คุณกำลังฟัง prd7podcast
เอาละครับท่านผู้ฟังครับมีท่านอนคว่ำไปแล้วนอนตะแคงไปแล้วนะครับมากันที่ท่านอนหงายบ้างนะครับท่าแรกนี่เขาเรียกว่าท่า The Soldier ท่าเบ่งกล้ามยามนิทรา <laughs> ชื่อไทยเนี่ยเราคงคิดกันเองนะแต่ว่าชื่อแบบต่างชาติเนี่ยที่ศาสตราจารย์เขานะครับตั้งชื่อมาเรียกว่าท่า Soldier ก็คือท่านะครับ นอนหงายนั่นเองนะฮะนอนหงายปกตินี่แหละหลังติดเตียงแล้วก็แขนทั้งสองข้างเนี่ยอยู่ข้างลำตัว เขาบอกว่าคนที่นอนท่านี้นะครับ จะมีลักษณะคือเป็นคนที่เงียบๆเก็บตัวสงบเสงี่ยม ไม่ชอบทำอะไรให้มันใหญ่โตวุ่นวาย อีกทั้งมักจะตั้งมาตรฐานสูง สำหรับตนเองและก็ผู้อื่นด้วยนี่ก็คือ ต้องเป็นคนที่แบบ ไว้ตัวหน่อยว่างั้นเถอะนะ อกผายไหล่ผึ่งนอนหงายท่านผู้ฟังคิดดูแล้วก็แขนเนี่ยนะครับแนบอยู่ข้างลำตัวคือแขนเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับเป็นคนสงบเสงี่ยมเก็บตัว แต่ไม่ชอบทำอะไรมันวุ่นวายใหญ่โตนะแต่ มีมาตรฐานสูง ในเรื่องการใช้ชีวิต นะในเรื่องการทำงานต่างๆนะครับงานวิจัยนะพบว่าการนอนท่านี้ ไม่ได้ส่งผลดีกับร่างกายเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะนำไปสู่การนอนกรน การหายใจลำบากขณะนอน ที่สำคัญ หากคนนอนท่านอนหงายนะครับท่า The Soldier เนี่ยนะครับเบ่งกล้ามยามนิทราแล้วนอนกรนด้วยเนี่ยจะมีปัญหา อาจจะหยุดหายใจขณะหลับได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเป็นท่าที่ไม่แนะนำนะเพราะเป็นท่าที่ไม่เกิดประโยชน์กับร่างกายกับการนอนหงาย นะครับแต่ ถ้าใคร นอนหงายแล้วปรากฏว่านอนหลับได้ด้วยนะ ก็อย่างที่บอกครับแสดงว่าเป็นคน เงียบๆเก็บเนื้อเก็บตัวสงบเสงี่ยมจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายใหญ่โตแต่ มีมาตรฐานสูง <laughs> ลองดูว่าท่านใช่หรือเปล่านะ และอีกท่าของท่านอนหงายก็คือท่า starfish นะครับท่าปลาดาวนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกนะฮะท่า The Soldier นี่คือนอนหงายแต่ว่าแขนเนี่ยนะครับเอาไว้ข้างลำตัว แต่นะครับ starfish เนี่ยนะครับท่าปลาดาวคือยกแขนขึ้นมานะเหนือศีรษะด้วยโอ้โหคือ แผ่หลาเลยท่านี้พูดภาษาชาวบ้านในเวลานอนเนี่ยนะครับท่านี้ก็บอกว่าคนที่นอนท่าแผ่หลาปลาดาวเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นเพื่อนที่ดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ แต่โดยส่วนตัวคนเหล่านี้ไม่ชอบตกเป็นจุดสนใจ คืออยู่เบื้องหลัง ใครอยากให้ช่วยอะไรช่วยพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นแต่ นะครับไม่ชอบทำตัวเด่น ไม่ชอบตกเป็นจุดสนใจของผู้อื่น เหมือนกันครับถ้านอนแผลหลา ปลาดาวเนี่ยนะครับก็ไม่มีประโยชน์นะที่สำคัญ มันจะส่งผลให้เกิดอาการนอนกรนและ ส่วนใหญ่ถ้านอนกรนแล้วมันจะมีปัญหาคืออาจจะหยุดหายใจขณะหลับได้เพราะฉะนั้นก็เป็นท่าที่ไม่แนะนำพูดง่ายๆนะถ้าหลักวิทยาศาสตร์แล้วการนอนหลับกลางคืนพักผ่อนเต็มที่เนี่ย ถ้านอนหงายไม่เหมาะ ถ้าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าทายลักษณะนิสัย ท่านนอนหงายเบ่งกล้ามยามนิทราเนี่ยนอนหลับธรรมดาธรรมดานอนหงายเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นคนเก็บตัวเงียบๆสงบเสงี่ยม นะครับ มีมาตรฐานสูงแต่ถ้าแผ่หลาคือยกแขนขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นผู้ฟังที่ดี ใครมีเพื่อนแบบนี้ก็สบายคุยได้เต็มที่เพราะเขาฟังอย่างเดียวแต่เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและไม่ชอบเป็นจุดเด่น แต่ย้ำนะครับย้ำนะครับว่าถ้านอนหงายไม่เหมาะ นะกับการพักผ่อนเพราะมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อันนี้คือนะครับอย่างที่บอกครับว่าศาสตราจารย์คริสนะครับเป็นผู้อำนวยการแห่งสถาบัน The Sleep Assessment and Advisory Service นะครับเขาไปวิจัยคนพันคนนะครับและพอมาถึงไทยเนี่ยเราก็ มาแปลงเป็นข้อสรุปง่ายๆนะครับ มีท่านอนตะแคงก็เป็นคนใจเย็นใจดี friendly นะครับท่านอนหงายเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะครับ ท่านอนกอดเป็นคนอบอุ่นน่ารัก นอนคว่ำก็ friendly เพื่อนเยอะ นอนงอตัวเป็นคนชอบเป็นที่รักของเพื่อนๆมีท่านอนคลุมโปงอะไรต่าง เขาก็จะมีการลักษณะ มาแปลเป็นคำไทย ง่ายๆนะครับแต่นะครับสรุป6ท่านอนที่บอกนิสัยและทำนายสุขภาพได้ Free Fall สภาวะดิ่งตัวนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นคนบุคลิกเปิดตัวชอบออกไปสังสรรค์กับผู้อื่นหุนหันพลันแล่นนะครับ ท่านี้ส่งผลดีกับระบบย่อยอาหาร ท่านอนกอดตัวเองฟีตัสเหมือนท่าทารกแรกเกิดนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ดูเข้มแข็งนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นคนขี้อายอ่อนโยนและมักใช้เวลาในการเข้าสังคม ถ้านอนนี้ต้องนอนอย่างถูกต้องอย่าไปตะแคงซ้ายเพราะจะส่งผลต่ออวัยวะภายในได้ ถ้าตะแคง planking the log นะนอนตะแคงแล้วก็เอาแขนแนบไปตามลำตัวเนี่ยก็เป็นคนง่ายๆสบายๆแต่เชื่อคนง่าย อันนี้ท่านอนนี้สามารถบรรเทาอาการปวดหลังได้ ถ้าอ้อมกอดรักคือนอนตะแคงแล้วก็นะครับยื่นแขนไปข้างหน้าเนี่ยนะครับท่านี้ก็เปิดรับกับสิ่งใหม่ๆแต่มักจะใช้เวลาในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในนานนะครับท่านอนนี้ก็เช่นเดียวกันบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้นะครับ ท่านอนหงายเบ่งกล้ามนะครับอันนี้ก็ เป็นคนที่เก็บตัวเงียบๆไม่ชอบอะไรวุ่นวายแต่มีมาตรฐานสูงและท่านอนแผ่หลาปลาดาวนอนหงายยกแขนขึ้นด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นผู้ฟังที่ดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ชอบเป็นจุดสนใจแต่ถ้านอนหงายเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีกับร่างกายเท่าไหร่ที่สำคัญมันจะทำให้เกิดปัญหานอนกรนและถ้ามีอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับด้วยเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียกับร่างกาย 6ท่านอน นะครับที่เขามีการ ไปวิจัยมานะทำนายนิสัยบอกนิสัยได้ว่างั้นเถอะก็คือพูดง่ายดูจากพันคนนี่แหละนอนท่าไหนนะครับมีนิสัยเป็นยังไง ส่งผลดีต่อสุขภาพแค่ไหนนะครับก็ลองดูครับว่า ท่านผู้ฟัง นะครับหลับท่าไหนเป็นประจำ นิสัยตรงไหมนะครับและมันส่งผลดีกับร่างกายอย่างไรบ้างนะครับนี่เป็นข้อมูลดีๆครับที่มาพูดคุยกันในรายการเรื่องบนเตียงกับผมนายหมอนข้างนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มทาง prd7podcast เรื่องดีๆมีทุกวันแค่ฟัง prd7podcast สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง prd7podcast